ห้า สิ่งของคู่ใจหมอยุค covid สิบเก้า ค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ แมสพร้อมกับสายคล้องแมสค่ะ เมื่อก่อนมีแมสอย่างเดียวนะคะ ตอนนี้ต้องมีคู่กับสายคล้องแมสน่ารักน่ารักด้วยค่ะ เวลาไปทานข้าวหรือว่าต้องถอด มีความจำเป็นต้องถอดแมสนะคะ ก็ไม่ต้องวางไว้ที่โต๊ะอีกแล้วค่ะ ก็แค่ถอดมานะคะ อย่าไปจับตรงกลางนะคะ พับครึ่งแล้วก็ห้อยไว้ที่คอได้เลยค่ะ ข้อสองนะคะ FaceShield ค่ะ นอกจากใส่แมสแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าหมอต้องไปในที่ที่มีคนเยอะๆมากๆนะคะ รู้สึกไม่ค่อยมั่นใจก็ double protection เลยค่ะ ใส่ FaceShield อีกสักหนึ่งอันนะคะ มีแมสแล้วก็มี FaceShield อีกสักหน่อยนะคะ เวลาไปไหนก็มั่นใจค่ะ สามนะคะ Alcohol Hand Gel แล้วก็ Alcohol Sprey ค่ะ ถ้าเกิดไม่มีเวลาล้างมือด้วยน้ำสบู่นะคะ ก็นี่เลยค่ะ เปิด Alcohol Hand Gel นะคะ ล้างมือบ่อยๆ ล้างมือบ่อยๆนะคะ หรือว่าต้องไปตามโต๊ะตรงไหนที่รู้สึกว่าแบบว่าไม่ไม่สบายใจนะคะ ก็ฉีด Alcohol Sprey แล้วก็เช็ดค่ะ สี่นะคะ UVC แบบพกพาค่ะ เวลาไปห้องไหนแล้วรู้สึกว่า เอ๊ะ มันจะมีเชื้อโรคหรือว่าอะไรอยู่หรือเปล่านะคะ ก็แค่เอา UVC ค่ะ ไปวางเอาไว้นะคะ แล้วก็เปิดตาม pattern ของเขาค่ะ เจ้า UVC เนี่ยมีงานวิจัยรองรับแล้วนะคะ ว่าสามารถฆ่าเชื้อ covid สิบเก้า ได้ตั้งแต่นาทีที่ หนึ่งถึงสอง เลยค่ะ เราก็เปิดทิ้งไว้เลยค่ะ สัก ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ เพิ่มความมั่นใจอีกระดับหนึ่งค่ะ ข้อห้านะคะ เครื่องวัดออกซิเจนแบบพกพา Oxygen Pulse Oximetry ค่ะ เครื่องนี้นะคะก็จะวัดระดับออกซิเจนในเลือดค่ะ เนื่องจากมีงานวิจัยมาใหม่ล่าสุดนะคะ บอกว่าคนที่ติด covid สิบเก้า เนี่ยมักจะไม่แสดงอาการค่ะ แต่มักจะมีออกซิเจนในเลือดที่ต่ำ เพราะฉะนั้นเจ้าเครื่องวัดออกซิเจนแบบพกพาเนี่ยก็สามารถ screening ตัวเราเองได้ค่ะว่าเอ๊ะเราติดโควิดหรือยังนะนะคะ ตอนเช้ามานะคะก็วัดซะหน่อย เรามาดูกันค่ะ อย่างตอนนี้ออกซิเจนในเลือดของหมออยู่ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่ะ สบายใจได้ค่ะ ต้องไม่ต่ำกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใครชอบ item ไหนก็ไปหาซื้อตามกันได้นะคะ ช่วงนี้ covid สิบเก้า ดูแลรักษาสุขภาพ อย่าลืมใส่แมสนะคะ ล้างมือบ่อยๆ เว้นระยะห่าง แล้วก็ดูแลตัวเองและคนรอบข้างด้วยค่ะ รักคือรักค่ะ